สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับพี่เว็บและ
พี่แพ้
ในช่อง WP-diary นะคะ ช่วงนี้พี่เว็บฮิตด้วยซื้อทีวีมาไว้ในห้องใช่ไหมแล้วก็แบบนั่งดูแล้วก็สวยเอ้ย Praew เรามาถ่ายรูปตามปกหนังใน Netflix ตามเทรนด์มา <laughs> วันนี้เราก็เลยจะมาทำภารกิจว่าเราจะสามารถถ่ายรูปตามปกหนังที่ติดเทรนด์ใน Netflix ของเราได้หรือเปล่า ไปดูกันดีกว่า ไป เรามาพูดกันถึงหนังที่เรามีไว้บ้างดีกว่าว่ามันจะมีหนังเรื่องอะไรบ้าง
เราเลือกหนังมา4เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่อง First Kill
เฮ้ยเธออยากให้เขาดูดิ เดี๋ยวเราขึ้นภาพดีกว่า อันนี้ปรินเตอร์อายเขา เข้าได้นะคะปรินเตอร์ สีแบบซีดป่ะ <laughs> ต่อไปได้ที่สองนะครับ
2046 ค่ะ อันนี้เป็นฮ่องกงปะหนังฮ่องกง
yeah
อันที่3ก็คือหนังไทย Friend Zone อันนี้น่ารัก
Friend Zone อันนี้คือ โหวตค่ะโหวตน่ารัก
อันสุดท้าย ตอนนี้มันเป็น top ใน Netflix Thailand เลย
ใช่ เรื่อง No Limit
อันนี้พี่ไม่รู้เลยอะว่า พี่ถ้าพี่เป่ายิงฉุบชนะ พี่จะเอาคนไหนดีอะพี่ก็ว่ามันอ้าปากเหมือนปลา
ล่าสุดคือพวกเราแปรงฟันกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อ
ยัง
โอ้จริงด้วยเต็มเซ็ง ไม่กินนะ แต่พี่แบบแปรงฟันมาแล้วมั่นใจ
เฮ้ยทำไมแปรงฟันอ่ะเดี๋ยวไปแปรงฟันมาดีกว่า
แต่ถ้าถ่ายรูปแบบนี้เธอไม่คิดจะแปรงฟันเหรอ จิตใจเธอเหี้ยมโหดมากเลยนะ Praew
ไม่อ่ะไปเถอะ
อะ กติกาของเรานะคะ เราถ่ายแบบนี้มันก็จะแบบธรรมดาเกินไปเว้ย เราจะมาเลือกฝ่ายพระเอกนางเอกโดยการสุ่มปล่อยฉุบใครแพ้เป็นนางเอก
หรอ
เออ
ไม่ใช่ชนะหรอ
ไม่ใครแพ้เป็นนางเอก แล้วก็เราอ่ะ
ต้องฉุบอย่างนี้
จะออกกระดาษ
เราไม่เชื่อหรอ
พี่สงครามจิตวิทยา ใครแพ้เป็นนางเอกใช่ไหม
อ่ะ
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
เธอเป็นพระเอกเหรอเธอดีใจกับการเป็นพระเอกเหรอใช่เธอจะดีใจทำไมก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่ เธอเราต้องสมจริงขนาดนี้เหรอทำไมเราต้องสมจริง
เราสมจริง
เว้ย
สนุกดีเหมือนกันนะขอบคุณนะที่เธอชนะดีใจอะสินะ
อ้าวไม่ได้คิดว่าคือเอาจริงว่าพี่คิดว่าเราแค่แบบถ่ายแบบอ้าอย่างนี้
ดีใจ นี่ ดีใจแล้วสินะกับการที่เธอชนะของเธอ
พี่ Praew คือแบบจริงจังเบอร์10เลยเว้ยเย็นแล้วเนี่ยนี่คือเย็นนะคะ
ของพี่จริงๆด้วยตัวนี้ จางๆ
ทำไมอ่ะ Praew มันแสบเร็วๆ
สมมติอันนี้เป็นไอติมนะคะทุกคนต้องใช้จินตนาการนะคะเธอต้องแบบอีอย่างนี้อีมุมนี้
ขอค่ะ เย็นโอ้ย
เธอต้องเชื่อว่าเธอทำได้ เดี๋ยวนะเธอต้องยิ้มยังไงวะยิ้มนี้ ได้ยังวะ
ฉันลืมตาไปมองสิ
ก็ในรูปทุกคนหลับตา
ฉันลืมตาไปมอง
ฉัน แล้วถ้าเกิดฉันลืมตามันก็ไม่เหมือนแล้วดิเธอต้องเผยอปาก เธอต้องอ้าปากนิดนี่หนึ่งพอเหมือนอยู่เหอะเหมือนอยู่เหอะ
เหมือนอยู่เหรอชัวร์เปล่า
ไม่รู้อ่ะ อย่างงี้ไปทั้ง3อันเลยปะ
ไม่ได้ไม่ได้เย็นมากไปก่อนพี่ไปล้างหน้าก่อน
อันที่2คืออันไหนอ่ะ
First kill
ใครชนะได้เป็นคนไหนอ่ะ
คนชนะเป็นนางเอกคนชนะเป็นนางเอก
นางเอกคือคนไหนคนที่ต้องอ้าปากเหรอแหงนคออ้าปากเหรอ
ใช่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 
โอเค
ฉันจะออกกรรไกรหนึ่งสองสาม เฮ้ยทำไมเสมอกันหนึ่งสองสาม
ฉันไม่อยากแหงนคออ่ะ
นี่นะคะเป็นคนแหงนคอค่ะเวลาถ่ายรูปพวกนี้มันต้องแบบมี feeling ด้วยนะเว้ยในแบบในเวลาถ่าย
เดี๋ยวดูหน้ามันนะมี feeling อ่ะ
อุ้ยแล้วเป็นด้านข้างที่ไม่มั่นใจด้วยนะ
แล้วเธอต้องจับนมเธอไหม
ไม่ต้องเธอต้องจับนมตัวเองใครจับนมใครเธอจับนมฉันทำไมเธอต้องจับนมตัวเอง
เอาฉันต้องจับนมตัวเองเหรอทำไมอ่ะ
โอ้ยหัวใส
วันนี้ไม่ได้สระผมมา เฮ้ยเราต้องตัวอ่อนมากเลยนะเว้ย
ต้องแดะตัวไปข้างหน้า
เธออะต้องเป็นคนมาจูบหน้าผากเรา
ใช่ใช่ มุมมองนี้ของเธอน่าสนใจนะแล้วไม่เคยมองมุมนี้ของเธอเลย
ฉันต้องหลับตาอ้าปากแล้วเธอก็ต้องหลับตาเหมือนกัน
กล่อมเกลาคนดีกล่อมเกลาเธอ
ผู้หญิงแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งของเราอ่ะต้องจับตรงคอหอยเราด้วย เธอพร้อมยังวะฉันจะ ดูเซ็กซี่แบบอะไร ทำไมในรูปเนี้ยในรูปเขาดูเซ็กซี่แต่ว่าในรูปเนี้ยเหมือนฉันจะตาย เธอต้องจับให้แบบทิ้งมาเลยนะ
เวลาแบบพี่ Praew ยกหัวแบบมีกลิ่นแบบตีวุบ
ไม่ให้เกียรตินางแบบเลย
ใช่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 โอเคโอเค โอเค
เธอจุบตรงนี้เธอจุบตรงนี้
เอาเหรอขอโทษขอโทษขอโทษอีกที
เธอ ไม่ดู reference เลยที่จริงยังไม่ถึงขนาดจุบด้วยซ้ำเหมือนเอาปากเอาริมฝีปากล่างอะ
อ๋อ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 
มาแปะตรงนี้ห่วย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แดะแดะ
ไม่ช่วยดู
หนึ่ง
พอเหอะปะ
อะไรวะแพ้
ต่อไปค่ะต่อไปรูปนี้ใครชนะเป็นผู้ชาย
2046เคยดูหรือยังเรื่องนี้สนุกดีนะแบบ
พี่ก็ไม่เคยดูเหมือนกัน
กดดันกดดันดีอะ
หรอแล้วมีฉากเอกปะ
<laughs>
ใครชนะดมซอกคอ
ชนะดมซอก
ใช่
บ้าพี่จะดมซอกคอเธอเอง
ไม่อะฉันขอดม
เธอจะชนะเหรอ
ใช่
ฉันจะออกค้อน
ฉันไม่สนใจกับอะไรของเธอหรอกเป่ายิง
วิ่งฉุบ
ฉันใจดมซอกคอความใฝ่ฝันของฉันเลยมาเธอต้องเอามือข้างหนึ่ง เธอต้องเอา
ฉันถูกล่วงเกินทำไมฉันต้องทำคลิปอะไรแบบนี้
เธอเป็นคนสนับสนุนเธอเป็นคนคิดเองด้วยนะอันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวเพิ่งตีเธอแล้วเหรอ เดี๋ยว
ฉันแสดง
อันนี้
อยากค่ะ
เธอต้องหลับตาทำไมทุกรูปต้องหลับตาวะ
อ๋อ emotional ไง emotion ที่แบบ
damage มากเลย
feel ไง feel แต่ damage กูจริงแต่หมายถึงว่า คือเราต้องแบบเฮ้ยซึมซับความรักไงอ๋อ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะต้องหลับตานะรัดมาเลยน้องไม่ต้องกลัว
เงี้ย กลัว
อ่ะหนึ่งสองสาม หลับดิ หลับตา ต้องทำหน้าแบบเออเดี๋ยวเปิดปากเปิดปากเปิดปากเพเยอะปากนิดเดียวนิดเดียวเราต้องจัดท่าเธอก่อนโอเคเธออยู่ท่านั้นนะ แล้วก็รัดคอเราไว้โอเคแล้วเราขึ้น
โอ้
1 2 4โอเคเสร็จละ
โห
แต่สุดท้ายอ่ะเอาจริงนะสนุกไหม
น้ำตาไหลเลย
เดี๋ยวทำอีกนะ
ไม่เอาแล้ว
อันเนี้ยพี่ว่าต้องอ้าปากเหมือนกันเลยบ๊อบบ๊อบเหมือนกัน อ๋อเหรอเราไม่ต้องปรับยิงฉุบแล้วเหรอ
เออไม่ต้องแล้วเพราะมันเท่ากันนี่
ใช่แต่ว่าจะมีคนนึงเธอต้องทำมือพาดอย่างนี้ แล้วออกไป
ต้องเป็นฝั่งนี้เปล่า
เธอเฮ้ยเธอทุบหัวเราทำไมอะ
เฮ้ย มันต้องเป็นฝั่งนี้เปล่า
ต้อง
เออ
ไปทางนู้นเหรอ
ดีป่ะดีป่ะ
ทำ ทำไม อ่ะอย่างเงี้ยเฮ้ย แล้วค่อยมาครอปเอา ต้องหลับตาอีกแล้วอ่ะ เราจมูกต้องถอย
เรารู้ได้ถึงความอุ่นอะอุ่นร้อน
แม่ แม่เราต้องถอยตัวลงมาเพื่อที่จะแบบเอายังเราจะเข้าเราต้องเอาจมูกอ่ะชนกันอย่างเงี้ย ห่อ จะว่าไม่ใช่นะมุมนี้น่าเกลียดจัง หรอหนูน้อยฟันสวย เธอของเธอต้องอยู่ข้างในฟันเธอ
แค่จมูกโดนกันนี่มันไม่ได้ปากโดนนี่เออมันไม่แทบไม่ได้โดนแล้ว <laughs> มุมนี้เธอก็น่าสนใจนะเธอจะทำหน้าแบบจริงจังนี่ <laughs> เราเป็นพระเอก เราเป็นพระเอก เว you open your eye ล่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาจูบอะลืมตาไม่ได้มันจะแบบประหลาดมากเว้ยมุมมองที่เราเห็นอะ
ถ้าเราอยู่เราจะรู้สึกปวดฟันเหรอ เหมือนปวดฟันเหรอ
อ่ะมาให้มันจบสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เธอต้องอ้าปากแบบไม่มีฟันนะ เธออย่าเพิ่งเข้ามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร physical
จมูกเราต้องชนกันอย่างนี้ นะเออจมูกเราชนอย่างนี้เธออย่าเพิ่งอ้าปากดิเธอให้เราหลับตาก่อนจมูกชนกันจมูกชนกัน
อย่าเพิ่งสิ ยากจัง
เออว่ะพวกดาราพวกนี้เข้าใจแล้วแม่งเป็นอาชีพจริงๆมันยากเพราะว่ามันไม่มีใครมองไงว่ามึงเหมือนอะไรยังเธอมอง
ใช่
เธออย่ามองหน้าเราดิเธอมองกล้องไปกว่าเนี่ยเรามือเราอยู่นี่
อ้าว
อยากถ่ายรูปอ่ะขอถ่ายรูปได้ปะ
ทำไม
น่าสนใจ
เธออยากนี่เนี่ยต้องอ้าถึงขากรรไกรเลยปะใช่
จมูกเธอกระดิกอ่ะ เร็วๆดิพูดกับตัวเองเร็วๆดิ
ฉันจะจูบแล้วนะเงี้ย
โอเค
เหนื่อยจัง
ก็ต้องบอกว่าทำแบบนี้มันก็ดีนะตลกดีแล้วก็ได้เห็นแบบมุมมองที่ปกติเราไม่ได้มองแฟนเราเลยอ่ะเออว่ะแฟนเราน่าสนใจเหมือนกันนะในหลายแบบมุมมองอ่ะ
คำว่าน่าสนใจอ่ะ
ก็สำหรับใครที่ไม่มีไอเดียในการถ่ายรูปคู่กับแฟน ลองไปหาเอาดูตามแบบปกหนัง Netflix เลยอะ
เออพี่แนะนำว่าให้ไปลองในที่ที่มันเป็น private ก่อนที่ปิดก่อน
ใช่ใช่ใช่
อย่าเพิ่งแบบออกไปสู่สนามรบจริงแล้วแบบไปถ่าย
เออ เราไปทำท่านี้ที่สยามก็ไม่ได้นะท่าเนี้ยแล้วก็ไป
ตอนแรกอ่ะฉันจะชวนมันไปถ่ายที่สวนลุม แต่ฉันอะไม่รู้ว่าท่ามันแบบ โอ้โอ้ว้าว
เธอต้องดู Netflix ตอนนี้ trending นี่ยังดีนะที่ 365 ภาค 2 มันยุบออกไปแล้ว ไม่งั้นนะถ่ายอันนั้นนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมเธอในกล้องเธอดูสวยจังอะ
นั่นมันเป็นความปลอมไง
ปลอมเหรอไม่ปลอม
แสงดีเห็นปะ